สวัสดีพี่น้องจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วันที่ 17 เนาะ วันที่ 17 พฤศจิกายน หน้าหนาวพี่น้อง มาอีกแล้ว มาเบิ่งพี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งหวานน้อย ก็ถืกกินคือเก่าละพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็ต้องเอาออกเนาะ เอาแมงลิ้นหมาออกก่อน หลายหลายแมงลิ้นหมา ต้องก็ออก ทำความสะอาดในป่าเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง เคลียร์มันออก ลูกมันเนาะ มันก็อยากคือเฮา นี่ เกี่ยงตับไป ปาดขาก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ลักษณะนี้เนาะ ฝนก็ตกชุ่ม
Attention, maïs, il n'y a rien, hein. Il n'y a même pas de maïs.
พี่หานเราหยุดงานพาข่อยมาพี่น้อง เราหยุดงานพาข่อยมา หยุดงานมื้อหนึ่งมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะ นี่ ดอกแรกแหกหมาน เอาเป็นขวัญกะต่าเด้อ หมานๆ เด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้อง อันนี้เปียเบลอ เปียเบลอคือขาสีม่วงเนาะ ขาม่วง นี่ สิว่าเปียเบลอ เป็นลักษณะนี้พี่น้อง เอาไปซุปก็แซ่บ หอมห่วยๆ ไปแกงก็ได้ เป็นจั่งซี้พี่น้อง พี่หานลาวมักเอาไปทอด ยำกรุบกรุบกรุบ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อ
Ça peint toujours rien.
คุณลม ขอบคุณคุณลมเชอรี่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรง เซาเจ็บเซาเป็นเซาปวดซะเด้อ เป็นหยังก็ได้ คุณพระคุ้มครองเด้อ เอฟซี เอฟซีเห็ด อันนี้เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง สีม่วงๆ เปียเบลอ นี่ขาเป็นจั่งซี้ เบิ่งมีหนอนบ่นี่ บ่มี เอาได้ เอาไปซุปแซ่บหอมหินๆ พี่น้อง แซ่บคือกันกับเห็ดในเผิ้ง มันคนละแบบเนาะ แต่มันก็แซ่บคือกัน เอาไปทอด นี่หมู่หนึ่ง เลือกเอาแต่ดอกนุ่มๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ดอกบาน เลือกเอาดอกนุ่มๆ เอาข่อยเหยียบตัวนี้แหม ดอกนุ่มๆ มันเป็นจั่งซี้ ปาดขาไปอันพร้อมรถ เลือกเอา เลือกเอา มีให้เลือก ก็สิมีแต่แนวนี้แหละเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ อยู่กอตอไม้ก็มีพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งหวานลางป่า ป่าบ่คือกันเนาะ บ่ได้ไป ลางป่าเพิ่นก็ออกคับโคกอยู่ช่วงนี้ก็ได้ ลางป่าก็บ่มีแล้วแต่ป่าพี่น้อง เจ้าของก็เคยมาป่าใดก็ไปป่านั่นล่ะ อันนี้ดอกบาน เอาดอกจูม หลาย เอาไปซุป นี่ เป็นจั่งซี้ กินเห็ดนี่แน่ใจจั่งค่อยกินได้พี่น้อง คันบ่แน่ใจลังเล บ่เอา มีหลายเห็ดที่ว่าข่อยบ่รู้จักก็มี กินแต่อันเห็ดรู้จัก อันนี้เขาขายอยู่ในห้างพร้อมเด้เนาะ พี่น้องนี่ เปียเบลอนี่ เห็นเขาขายในห้างพร้อม พี่น้อง อันนี้คือ boulet à pierre rouge นะ แม่นบ่ เห็ดแม่มดไหม boulet à pierre rouge นะ คิดว่านะ เนี่ยนี่ลีพี่น้องจ๋า นี่ boulet à pierre rouge นะ ข้างในสีแดงจังซี่ คล้ายๆ บ้านเฮาก็คือว่าเห็ดเผิ้งทามเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งบุ้งไปจังซั่น ปาดออกมันสิเป็นสีแหล่ๆ เด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้สุก ยำกึดๆ เฮ็ดให้สุก กินสุก กินดิบบ่ได้คือเห็ดเผิ้งหวานเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิปาดให้หมู่เจ้าเบิ่ง เป็นจังซี่ แหล่บ่ คันแหล่นี่แม่นเลย มันมีคู่เหมือนพร้อม boulet Satan หน้ามันสิหมองๆ อันนี้ของแท้ แหล่ปื้อๆ นี่พี่น้อง นี่ boulet à pierre คือ à pierre rouge ภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นเห็ดแม่มดเนาะ ภาษาไทยเนาะ เพิ่นเอิ้นภาคตั้งชื่อคือว่าแม่มดนี่ แหล่แล้วนี่ หัวกะสีซ้ำๆ จังซี่ หัวขาวนี่บ่แม่น แมงลิ้นหมานี่ก็กินได้พี่น้อง ขนาดว่าเฮาว่าให้กินสุกเลยนี่ เห็ดเผิ้งหวานกินดิบได้ แบบชนิดนี้กินดิบได้นี่ เอาใส่ซอยใส่สลัดนี่ กินดิบคือเห็ดเผาะเลยพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งหวานนี่ พี่น้อง ความงามของเห็ด อันนี้มันสิเป็นเห็ดขุนเม่นพันธุ์เตี้ย บ่เอาเด้อพี่น้องนี่ เอาแต่หมู่ขาสูงๆ ข่อยบ่กิน นี่พันธุ์เตี้ย คับโคกอยู่ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ข่อยบ่กิน ข่อยบ่เอา คับโคกเลย ข่อยเอาแต่แบบหัวซ้ำๆ ขาใหญ่ๆ สูงๆ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนอยู่ หลายคักพี่น้อง มีแต่เห็ดอันนี้แหละพุ้นน่ะ ป๊าด เป็นแถวเลยพี่น้องจ๋า พุ้น เป็นป่าเลยพุ้น เอามาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในป่า เบิ่งพี่น้อง หนาวแล้วใบไม้เริ่มร่วงหล่น จักหน่อยก็บ่มีจักใบอยู่ต้นไม้ มีแฮงพี่น้องเข้าป่า พี่น้องเบิ่งเห็ดหมอก เห็ดหมอกหมู่อันข้อยกินเนาะ หมู่อันเพิ่นว่าเพิ่นกินนี่ เออ เพิ่นว่าแซ่บพะนะ ข้อยสิโทรถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาบ่ นี่ หลายคักหลายแน่ คือเพิ่นพอแล้วบุ เออ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหม่องไว้เนาะ เพิ่นพอแล้วล่ะ ว่าแซ่บพะนะ แต่ว่าข้อยบ่เคยซิมเนาะพี่น้อง นี่ กินได้พะนะ แต่ว่าในหนังสือเขาก็ว่ากินได้ แต่ว่าเฮาบ่เคยกินก็เลยบ่เอาพี่น้อง แต่ว่าหมู่เคยกิน เห็ดหมอก เขาชื่อว่าเห็ดหมอก เป็นลักษณะนี้ข้างใต้ หน้าเป็นจั่งซี้ แล้วก็หอมหอม มันออกช่วงนี้แหละพี่น้อง เป็นแถวเลย เป็นแถว บางคนเขาเพิ่นกิน เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้ เฮาก็บ่กิน ต้องซิมเทื่อละน้อยก่อนกินเห็ดอะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นแถวเลย กินเห็ดเนี่ย ขั้นแรกถ้าบ่รู้จักซิมเทื่อละน้อย ฟังเบิ่งอาการก่อน บางคนก็แพ้เห็ดเนาะ มีแต่เห็ดหมอก ป๊าด งาม กี่งามๆ นี่ เพิ่นกินคือสิแซ่บพี่น้อง ข้อยมาพ้อเห็ดขาเหลือง เห็ดดำ ช่องเทนบ่เอาดอกพี่น้อง มันฮ้องแต่ออก ช่องเทนฮ้องแต่ออกพี่น้องจ๋า เออ มันมักฝนจั่งซี้เนาะ ช่องเทนเนาะ เอาไว้นี่ล่ะ ให้มันใหญ่ซะ น้องจ๋า ข้อยมาพ้อเห็ดแม่ไก่ งวดนี้สิเอา เอาบ่ มันหลายหลายพี่น้อง หลายคักหลายแน่เด้พี่น้อง ปีนี้เพราะว่ามันฝนดี มันก็เลยหลาย พุ้นน่ะ กอบักใหญ่ เห็ดแม่ไก่ แต่เบิ่งมันแก่บ่พี่น้อง เอาอยู่ดอกเนาะ เอาไปหมกแซ่บๆ เด้ เอา ข้อยสิงัดทางงัดเบิ่งเด้อ ข้อยสิเอาลักษณะนี้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย เห็ดยา แม่นเนี่ย กอบักใหญ่ อ้ายเสน่ห์ อีพ่ออีแม่ข้อย พุ้นน่ะ มันมีสองสีเด้อพี่น้อง เอานี่ล่ะไปหมกอะ เห็ดเผิ้งหวานบ่ได้ เอาเห็ดอันนี้ล่ะ เอาไปกินเป็นยาบ่เนี่ย หอมห่วยห่วยพี่น้อง พุ้นน่ะ กอบักใหญ่ บัดนี้ข้อยก็สิจัดการเอาแมงลิ้นหมาออกพี่น้อง เพราะว่าข้อยไปเล็มอยู่บ้าน ฝากหมู่ หมู่สิเอาบ่ฮะ หมู่เป็นความดัน <laughs> เอายาไปให้หมู่กิน <laughs> เอายาแหวหมู่กิน หมู่เป็นความดัน เจ้าของก็เป็นความดันพี่น้อง ดันทุรัง ความดันทุรัง ปาดอันนี้ออกก่อนเนาะ มือเดียวเด้อพี่น้อง โอ้ย พวกเจ้าสิใจให้นำข่อย ข่อยเอาใส่ตาซะก่อน พุ้นน่ะ ปีนมา มันหลายเหลือหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังปีนี้มัน ป่านี่มันหลายแล้ว บัดนี้มันบ่เห็นตลอด เพราะว่ามันเป็นฝนดี ฝนฮึมมันออกยามฝนดีๆ มันบ่ออกทุกปี ถ้าบ่มีฝนมันก็บ่ออก เอา ข่อยสิเอาใส่ตาข่อย เมือบ้านได้ละบัดนี้ เพราะว่าสิไปฮับเมลานี สิไปฮับเมลานี พุ้นน่ะ อ่ะ พี่น้อง ขนใส่ตา อึบ นี่ ทับวอข่อยแล้ว เป็นนักรบจังว่าล่ะ เข้ามาในวอพิหาร มันหลายเหลือหลาย เอากอเดียวพอละ เอาเป็นยา เนาะพี่น้องเนาะ คันเห็ดเบี้ยได้ออกนี่ เห็ดสิวายเด้อพี่น้องนี่ มันสิออกมาช่วงหนาวๆ ช่วงเห็ดวายนี่ เห็ดเบี้ยนี่ เห็ดเบี้ยสวยอันตรายนี่ เห็นบ่ เฮาเชื่อแมงบ่ได้เด้อพี่น้อง บอกว่าแมงกินได้ เฮากินได้ เป็นไปไม่ได้นะคะเด้อ เบิ่งสิเอาให้เบิ่งนี่ แมงลิ้นหมามากินนี่ เห็นบ่ ลูกเต้ามันก็กิน มันคือบ่ตาย มันบ่ตายเด้อนี่พี่น้อง แต่เฮากินนี่เว้ย เข้าโรงพยาบาลเด้อ นี่ เฮาเชื่อแมงบ่ได้ พุ้นน่ะ สางหลางนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ข่อยบ่บายมันเป็นหยัง มันสิไป คันจับแนวอื่นบ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามันหันนั่น บ่อยากบายมันเนาะ มันเวียเนาะ เนี่ยพี่น้อง มันกินสางหลางอยู่นี่ เห็นบ่ มันก็ยังบ่เป็นหยัง เชื่อแมงบ่ได้พี่น้อง อย่าเอาแมงเป็นมาตรฐานที่เฮาสิกินเห็ดเนาะ ขนาดคนยังแพ้เด้อพี่น้อง ผู้ลางคนแพ้เห็ด เพราะว่าร่างกายของคนบ่คือกันเนาะ ต้มที่สิกินหนามันสิเป็นจังซี่ มันบ่ขาวบ่เตี้ยเด้ มันเป็นขาเทอเลออยู่นี่พี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ระยะขามันเป็นจังซี่ เอ้า พุ้นน่ะมันเฒ่าแล้ว ข่อยบ่เอา ขามันบ่กิน เพราะว่ามันแข็ง นี่มันสิเป็นลักษณะนี้ มันคันบ้านเฮาเบิ่งก็เป็นตาเบีย แต่ก็กินได้ สำหรับคนที่กินเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่กินก็บ่ต้องลอง คันลองก็ลองหน่อยๆเด้อพี่น้อง จะลองหลายต้องเฮ็ดให้สุกเลย กินดิบบ่ได้นี่ ทำให้สุกเลย กินดิบไม่ได้นะคะ วันนี้สำรวจป่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าเห็ดเผิ้งหวานไม่มี จอบป่าใหม่ละข่อย พี่น้อง เผิ้งขาลาย เอาได้ไหม เคาะหัว เอาได้บ่ นาน เคาะหัวหมูมับ บ่เอาพี่น้อง ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ งามเนาะ สวย แต่บ่เอา เพราะว่ามันหมูมับแหม หมูมับ หมูมับนี่ บ่เอา ไปย่างมา มาพ้อเห็ดตีนแกะพี่น้อง เห็ดตีนแกะ เรียกว่า pied de mouton ที่อีกเพิ่นเว้าว่าหนังไก่ เห็ดหนังไก่ นี่มันเป็นสีขีขางสีได้อพี่น้อง มันมีสองแบบ แบบหนึ่งแบบสีส้ม นี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดหนังไก่เป็นจังซี่ ถ้าหมู่เจ้าอยากว่าแน่ใจว่าเป็นเห็ดหนังไก่บ่ มันต้องเบิ่งหม่องขีขางมันจังซี่ เห็นบ่ เป็นในลักษณะนี้ จำบ่ยากเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้มันบ่คือไผ และไผบ่มีไผคือพร้อม เพราะว่าขีขางมันมีแต่อันนี้ นี่เด้อ คันสิเบิ่งเพื่อความแน่ใจพี่น้องจ๋า นี่ ลักษณะนี้ เอาไปซุปแบบบ้านเฮาก็ได้ เอาไปหมกก็ได้ เอาไปทอดใส่กับเนยก็ได้ นี่ยำกรุบๆ มื้อนั้นทอด เมลานี่กับข่อยซัดเลี้ยงตับ ทอดใส่เนย ทอดใส่ไข่ก็ได้พี่น้อง สำหรับคนมักเห็ดเด้อ นี่ ขาสิเป็นลักษณะนี้ ที่แน่ๆ หม่องที่มั่นใจคือว่ามีขีขาง นี่ เบิ่งเห็ดต้องเบิ่งดอกพร้อม เบิ่งขาพร้อม เบิ่งทางใต้พร้อมพี่น้อง เห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ เพราะว่ามันคล้ายกันหลายเห็ดอะ น้อง เห็ดเทอเลออยู่ เห็ดเทอเลอเอาได้บ่ อันนี้แซ่บเดอะบอกโดเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเป็นน้ำเพิ่นยั่วใหญ่เด้อ ผู้ใดบ่มักยั่วใหญ่ลอกฟองน้ำออกเด้อ เฮาไปแกงจังซี่เป็นน้ำยั่วใหญ่เด้อพี่น้อง บ่คือเห็ดเผิงแซ่บนั่นเด้ บ่คือเห็ดเผิงอันหน้าดำเนาะ เนี่ย เฮาลอกโฟมออกจังซี่ คันบ่อยากให้ยั่วใหญ่เนี่ยพี่น้อง เฮาลอกเลยนี่ ลอกจังซี่ออกนี่ เห็นบ่ เพราะเพิ่นนี่ อันเลี้ยงแล้วนี่เป็นยั่วใหญ่ ยามเฮาไปแกงนี่ ลอกออกเลยนี่ ข่อยสิลอกให้หมู่เจ้าเบิ่งคาหม่องเนาะ เนี่ย สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มือเก่าเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะ นี่ เป็นจังซี่ กินดิบได้นี่พี่น้อง เห็ดสลัด แต่ว่ากินดิบนี่ต้องเอาดอกนุ่มๆ เด้อ หอมๆ แซ่บๆ ซอยกินดิบ แต่ว่าข้อยบ่ได้ดอกนุ่ม ปาดลักษณะนี้ เบิ่งว่ามันมีหนอนบ่ บ่มีหนอน เอาได้นี่ ลวกแกงพี่น้อง ซดน้ำยุ่ยาย คันบ่อยากน้ำยุ่ยาย ล้างแล้วก็เอาอันลวกน้ำหนึ่งแล้วก็เทน้ำหนึ่งถิ่มเด้อพี่น้องจ๋า เป็นลักษณะนี้ ถมบ่ถมบ่มีปัญหาเด้อพี่น้อง ออกคือเก่ายามมันออกอะ